สวัสดีค่ะทุกคน มาทำแกงหน่อไม้ใส่ผักหวานค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มีข้าวเบือ มีพริกสด รสดี ผงนัว แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะทุกคน ใส่ลงไปค่ะ อันนี้น้ำใบย่านางนะทุกคน ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ มีฟักทอง ผักหวาน แล้วก็ยอดชะอมอ่อนนะทุกคน อันนี้ก็เป็นเนื้อปลานิลของเราเนาะ แกงหน่อไม้สดเด้อทุกคน ใส่ฟักทองลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะทุกคน ใส่ปลานิลลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มไปอีกค่ะ กะให้ทุกอย่างสุกนะทุกคน แล้วเราจะใส่ผักลงไปค่ะ เนี่ย ผักหวานกับยอดชะอมอ่อน ใส่ผักหวานลงไปค่ะ ยอดชะอมอ่อนค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคน แกงหน่อไม้ใส่ผักหวานค่ะ มาทานด้วยกันนะทุกคน แกงหน่อไม้ใส่ผักหวานของเราเสร็จแล้วค่ะทุกคน มาตักใส่ชามกันเลยค่ะ ยอดชะอมอ่อนนะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ